สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะมาเสนอโครงการโมเดลเกษตรของตาหลี จัดทำโดยนางสาวศศิวิมลแสงลา นางสาวยานวดีแขวงแข่งขัน นางสาวไกรรัตน์สวยมา นางสาวอรวรรณแสงอุทัย ปัจจุบันปัญหาสิ่งแวดล้อมเป็นปัญหาที่ทุกประเทศทั่วโลกได้ให้ความสำคัญและร่วมมือกันแก้ไข โดยเฉพาะปัญหาที่เกิดจากขยะที่นับวันจะเพิ่มมากขึ้น บางประเภทสามารถนำไปรีไซเคิลได้ และบางประเภทไม่สามารถนำไปรีไซเคิลได้ค่ะ ดังนั้นกลุ่มของดิฉันจึงเลือกสร้างโมเดลเกษตรของตาหลี เพื่อให้ได้ตระหนักถึงการลดปริมาณขยะและลดปัญหาการทำลายสิ่งแวดล้อม ด้วยการทำลายขยะแบบผิดวิธี เช่น การฝังกลบหรือเผาไหม้ เพื่อให้เกิดการนำวัสดุเหลือใช้ในครัวเรือนมาสร้างสรรค์เป็นโมเดลเกษตรของตาหลี อันเป็นการเพิ่มมูลค่าให้กับวัสดุเหลือใช้ เป็นการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ช่วยลดปริมาณขยะ และยังเป็นการรักษาสิ่งแวดล้อมอีกด้วยค่ะ ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการทำโมเดลเกษตรของตาหลี เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ